สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์คะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม 2563 นะคะ ก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ใบแรกออกมา Mending ว้าว Fixing something นะคะ Message in the bottle นะคะ No place like home โอเคค่ะ ชาวราศีสิงห์คะในเดือนตุลาคมนี้ดูเหมือนว่า คุณเนี่ย เหมือนกับจะได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะ ถ้าใครที่มีปัญหาอะไรกับใคร หรือมีความขัดแย้งกับใครก็เป็นเดือนที่ดีนะ ที่จะได้คุยกันทำความเข้าใจกันนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะ ดีค่ะดีนะคะ <laughs> เอ๊ะ โอเค เอ๊ะ ยังไง โอ้โห นะคะ <laughs> ไพ่ communication ก็มา ไพ่คนก็เยอะนะ ชาวราศีสิงห์คะ ในเดือนตุลาคมนี้นี่จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีไพ่ message มันคือ คุยอะ คุย เคลียร์ เพราะฉะนั้นคือเป็นเดือนแห่งการ ปรับความเข้าใจแล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ พูดอย่างนี้เลยนะคะ คือ อาจจะมีความ คับข้องใจ ความสงสัย ความหวาดระแวง ความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ ที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะได้เคลียร์ใจกันนะคะ กับหลายๆคนที่เราแบบมีความบาดหมางอยู่ กับคนที่เราไม่ไว้วางใจเขา หรือแม้กระทั่งคนที่เคยแบบ แอบทำร้ายเราข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย พวกที่ชอบแทงข้างหลังชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เคลียร์นะคืออาจจะหมายถึงคำว่าเคลียร์ในที่นี้อาจจะเป็นการเปิดโปงก็ได้ <laughs> คือเขาเรียกอะไร คือเป็นเคลียร์แบบ จริงๆ คือเนื่องจากว่า มันได้ไพ่ No Place Like Home เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นคือ มันเหมือนกับเป็นการ แก้ไข เป็นการแก้ไขมาเพื่อความสบายใจของเรานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับเราอะรู้สึกอยู่แล้วว่ามันอาจจะมีคนที่ไม่ชอบใจเราไม่พอใจเราอย่างเงี้ยแล้วก็คอยแบบลอบทำร้ายเราอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยจนทำให้เรารู้สึกถึงจุดจุดหนึ่งที่เราทนไม่ไหวแล้วเราอยากที่จะคุยอะเราอยากจะพูดแบบเปิดอกอะพูดแบบตรงๆเลยอะว่าเฮ้ยคุณมีปัญหาอะไรกับฉันทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นทำไมคุณถึงทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราเองก็รู้นะว่าเราอะต้องมีวุฒิภาวะด้วยคือไม่ใช่หมายความว่า ไป ทะเลาะเบาะแว้งเหมือนเด็กเด็กตีกันคงไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่า พูดกันในลักษณะแบบผู้ใหญ่พูดกันอะ ใช้เหตุผลนะคะแล้วก็ พยายามที่จะ เคลียร์ประเด็นทุกอย่างที่ไม่เข้าใจที่ไม่สงสัยแล้วที่เราสงสัยนะคะแล้วก็ จะได้แบบ ให้เรื่องมันผ่านไปอะนึกออกไหมคะอะไรที่แบบ ที่มันไม่ดีเรื่องที่ไม่ดีหรือคนที่ไม่ดีเราก็จะได้ไม่ต้องไปใส่ใจกับเขาอีกนึกออกไหมคะเหมือนกับว่าไปเปิดโปงเปิดเผยให้ได้แบบ ให้ได้ความเป็นธรรมอะนึกออกไหมคะบางครั้งนี่คือเราอาจจะต้องแบบ อาศัยคนที่มีอำนาจด้วยนะ สำหรับในเคสที่แบบว่าเราไม่ใช่เราอาจสมมติว่าถ้าเราเป็นอาจจะแค่พนักงานคนหนึ่ง อุตส่าห์แบบเฮ้ยมีคนมา offer อะไรดีๆหรือแบบกำลังได้ อาจจะหมายถึงกำลังจะได้โปรโมทหรือเรื่องขั้นแต่ก็แบบมีคนมาตัดหน้าซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ต้อง กำลัง จะมีแบบมีผลงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีคนมา เขาเรียกอะไรอะเลื่อยขาเราอะไรอย่างเงี้ยมีคนมา พยายามที่จะแบบ ทำให้เราไม่ได้ เขาเรียกไม่ได้รับผลดีจากสิ่งที่เราพยายามทำหรือสิ่งที่เราพยายามที่จะแบบ offer ให้อะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะแบบฉกฉวยโอกาสหรือว่าขโมยผลงานก็เงี้ยเป็นไปได้นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะแล้วก็ คือจริงๆแล้วหมายความว่าคือคุณอาจจะโดนมาตลอดแหละแล้วก็ถึงจุดที่ว่า ไม่อยากจะทนไง ไม่อยากจะทนคนพวกนี้อีกแล้วก็ อาจจะต้องคุยกันให้เคลียร์เนาะ ประมาณนั้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคุณยังได้ Prince of Chalice คือได้ไพ่ถ้วยมา มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเองนะคะคือชาวราศีสิงห์เนี่ย สมมุติว่า หลังจากที่เรื่อง เคลียร์ไปแล้วเนี่ยคุณเองก็ยัง ได้โอกาสที่ดีด้วยนะเหมือนกับว่าเขาก็ offer เงิน offer อะไรให้คุณเพิ่มด้วยนะคือ <laughs> เอาเป็นว่าคือคุณเนี่ยมีความสามารถแหละนะคะแล้วก็เพียงแต่ว่ามีคนพยายามที่จะแย่งชิงมันไปแล้วก็คุณก็ไปเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองกลับมานะแล้วคุณก็นอกจากจะได้สิทธิ์ตัวเองแล้วคุณยังได้ อะไรที่มันดีกว่าเดิมด้วยได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นได้ข้อเสนอที่ดีขึ้นนะคะจากเรื่องของการงานของคุณนะ ก็ถือว่าจบลงได้ดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ สำหรับใครบางคนนะที่ สำหรับใครบางคนนะคะที่ กำลัง ดูใจใครอยู่ ในเรื่องของความรักเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนที่มาชอบคุณเนี่ย เขาก็อาจจะ คือเวลาที่เรามีไพ่7ดาบเข้ามาเนี่ย มันครอบคลุมใน หลายๆส่วนของชีวิตเรานะในเรื่องของงานในเรื่องของความรักด้วยนะคะจริงๆคุณมีไพ่ offer มาก็เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไร <laughs> มีคนมารักเราแล้วก็มีคนอิจฉาเราด้วย คือคุณเป็นคนที่แบบมีแต่คนอิจฉาคุณเนี่ยมีคนที่แบบ พยายามที่จะแบบ แย่งชิงอะไรบางอย่างแย่งชิงสิ่งที่ดีๆไปจากชีวิตคุณอ่ะ อย่างที่บอกค่ะแม้แต่ทั้งเรื่องงานแม้แต่เรื่องความรักแม้กระทั่งเรื่อง ผลงานคือโดนหมดนะ โดนหมดเลยอ่ะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าในช่วงนี้คือแบบ เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องแบบ ใช้ความคิดมากขึ้น นะคะแล้วก็อาจจะต้องทำอะไรแบบตรงไปตรงมามากขึ้น เพื่อจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆไง ในชีวิตของคุณอ่ะเหมือนกับว่า ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือวางแผนชีวิตของตัวเองเลยนะ วางแผนชีวิตตัวเองใหม่เลยอะว่า เฮ้ยถ้าเราต้องมาเจอคนแบบนี้เราต้องจัดการยังไงถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเราจะทำยังไง ประมาณนั้นเลยนะคะชาวราศีสิงห์นี่ก็ คือมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะทนมานานแล้วนะคะแล้วก็ถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าควรจะต้องรักตัวเองมากขึ้นแล้วแล้วก็ทำอะไรให้ตัวเองมากขึ้นแล้วแล้วก็ไม่อยากจะปล่อยให้คนที่ไม่ดีพวกนั้นเนี่ยยังลอยนวลอยู่ไง คุณอาจจะอยากจะจัดการคนพวกนั้นด้วยนะคะแล้วก็มีแนวทาง ที่ชัดเจนแนวทางในชีวิตของตัวเองที่ชัดเจนด้วยนะคะเพื่อที่จะแบบสะสางเรื่องพวกนี้ให้มันเสร็จๆสักทีให้มันจบๆไปสักทีจะได้มีความสุขสักที <laughs> ชีวิตจะได้สงบสักทีอะไรประมาณนั้น <laughs> นะคะก็ ในเดือนตุลาคมเนี้ยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีเรื่องค่อนข้างเยอะแต่ว่ามักจะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องสะสางอะแล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงด้วยคะหมายถึงว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้ว ว่าจะต้องทำยังไงจะต้องคุยยังไง จะต้องทำยังไงชีวิตตัวเองจะสงบสุขได้สักทีหนึ่งก็ชาวราศีสิงห์ก็หาทางเจอแล้วแหละนะคะแล้วก็ success ด้วยนะพูดถึงว่า สิ่งที่คุณคิดที่จะทำอ่ะมัน มีแนวโน้มไปในทางที่ดีด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามา support คุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีสิงห์คะในเดือนตุลาคมถ้าคุณคิดจะทำอะไรก็ขอให้คุณตั้งใจทำเลยนะคะ มี offer อะไรเข้ามาก็รับเอาไว้นะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตคุณนะคะมีเรื่องอะไรที่คุณจะสะสางก็มันก็จะสำเร็จแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนตุลาคมก็อาจจะเป็นเดือนนึงที่ busy มากๆเป็นเดือนที่คุณจะต้องพูดเยอะ คิดเยอะนะคะแล้วก็ มีดีลเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะคะในช่วงเดือนตุลาคมก็หวังว่าชาวราศีสิงห์ทุกท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะแล้วก็สิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำก็ขอให้มันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในทุกๆเรื่องเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสวัสดีค่ะ